สวัสดีค่ะ แอปศัลยกรรมนะคะ วันนี้มาพบกับน้องน้องชื่ออะไรคะ
น้องตองค่ะ
เดินทางมาจากที่ไหนจ๊ะ
สมุทรปราการค่ะ
วันนี้น้องจะมาทำศัลยกรรมนะคะ น้องได้พบกับคุณหมอแล้วก็คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว วันนี้มีแผนมาทำอะไรบ้างเลย
ทำตาค่ะ จมูก แล้วก็รักยิ้มค่ะ
วันนี้มาควบ3เลยนะคะ เสริมจมูก ตาสองชั้น แล้วก็หลักยิ้มนะคะ คือน้องจะได้ผ่าตัดกับคุณหมอพิสุทธิ์นะคะ ศัลยแพทย์ตกแต่งค่ะ ประสบการณ์มากกว่า 30 ปีนะคะ เป็นคุณหมอโดยตรงเลย ก็คือมาผ่าตัดที่นี่ได้เลยนะคะ จะเป็นคนดูแลนะคะ แล้วก็ดูแลรับส่งน้อง น้องมาทำวันนี้ก็ไปรับน้องมาด้วย แล้วก็เดี๋ยวน้องทำเสร็จเดี๋ยวก็ไปส่งน้องที่บ้านด้วย
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็หลังจากที่ทำแล้วนะคะ วันตัดไหม ก็เดี๋ยวจะไปรับน้องเหมือนเดิม ก็คือไปรับน้องแล้วก็มาตัดไหม แล้วก็เข้ามาตรวจซ้ำอีกทีนึง ก็วันนี้มา ปรึกษาแล้วก็ทำเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะขึ้นห้องผ่าตัดแล้ว ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอให้การผ่าตัดของน้องนะ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยวน้องลงมาจากห้องผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีแผนอยากจะทำศัลยกรรมนะคะ แอปเปิดรับทั้งราคาสดแล้วก็ราคาผ่อนนะคะ สอบถามพูดคุย ทักแอปมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีข้อคำถามอะไรสามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตหลังผ่าตัดให้อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ